Cactus One Life
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูความเปลี่ยนแปลงนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการย้ายน้องออกมา อยู่ในโรงเรือนนะคะ โรงเรือน <laughs> โรงเรือนใหม่นะคะ ทุกคน ก็น้องจะได้รับแสงค่อนข้างที่จะเต็มที่นะคะ ดูความเปลี่ยนแปลงของเขานะคะ นี่คือพางสแลน1ชั้นแล้วนะคะ ทุกคน เก๋งจีนก็จะมีสีที่เข้มขึ้นนะคะ เป็นสีม่วงๆนะคะ ออกแดงๆม่วงๆเนาะ ทั้งสองเก๋งเลยนะคะ ทุกคน สังเกตนะคะ คือมีความเปลี่ยนแปลงตรงสีค่ะ สีของน้องเลย ตัวนี้คือเก๋งจีนนะคะ ก็น่าจะเป็นผลจากแดดที่ได้รับมากขึ้นนะคะ น้องอาจจะปรับตัวยังไม่ค่อยทันเนาะกับต้นนี้นะคะ เจ้าไดโนเสาร์นะคะ ตัวนี้ก็คือไดโนเสาร์เนาะ ก็โดนแสงเยอะใบก็เปลี่ยนเป็นสีออกม่วงๆเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้กำลังจะคืนนะคะ เหมือนน้องเขาปรับตัวได้ก็เริ่มเขียวขึ้นนะ นี่นะคะ อันนี้ก็สองมุมนะคะ อยู่คนละฝั่งกันก็สีค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเนาะ นี่น้องก็เริ่มกลับมาเขียวนะคะ ช่วงนี้ มีความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเนาะสำหรับทางด้านนี้นะคะ เจ้าไดโนเสาร์ของเรานะคะทุกคน นี่ส่วนต้นนี้ก็คือไดโนเสาร์เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ไดโนเสาร์ทุกคน ยูโฟเบียนะคะ ยูโฟเบีย อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนมีใบเล็กๆนะคะ ที่แซมมาระหว่างหนามเนาะ จะเป็นสีเขียวๆ น่าจะเป็นใบนะคะ ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกไหมเนาะ มันจะเป็นตุ่มๆเขียวๆออกมานะคะ อยู่แถวตุ่มน้ำนะ เป็นสีอ่อนๆนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือเจ้ายิมโนนะคะ ได้รับแสงเยอะขึ้นนะ ก็สีออกเป็นแดงๆเหมือนดิฟแดดนะคะ ทุกคนเหมือนเขาแบบเป็นไม้ดิฟนะ ประมาณนี้นะคะ สีเขาจะเข้มขึ้นเนาะ สีม่วงก็คือม่วงขึ้นเลย นี่นะคะ สีค่อนข้างจะจัดขึ้นเลยแหละนะคะ เจ้าพวกยิมโนที่เป็นยิมโนมอนนะคะ จากเขียวๆตอนนี้เป็นสีม่วงเลยนะคะ ทุกคน เหมือนเขาเป็นไม้ดิฟเนาะ โดนแดดเยอะประมาณนี้นะคะ นี่ส่วนต้นที่เป็นยิมด่างนะคะ ก็สีชัดขึ้นนะคะ เข้มขึ้น สีสวยขึ้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสำหรับเจ้า สีม่วงๆนี่นะคะเดดีม ตอนอยู่ในร่มคือเขาคืนมาเป็นสีเขียวนะคะทุกคน พอออกแดดเขากลับไปม่วงเหมือนเดิม นี่ตอนนี้สีเขียวก็เห็นความด่างขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นลูกๆของ แดมสิไอนะคะ แดมสิไอด่าง เป็นชุดของลูกๆที่ขยายได้นะ ก็รอดมาประมาณเท่านี้นะคะ นี่ส่วนแดมสิไอด่างอีกต้นหนึ่งก็เน่าไปนะคะทุกคน เหลือต้นเดียวนะตอนนี้ นะคะ รวมๆแล้วก็ประมาณนี้นะ ความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เราเพิ่มแดดให้น้องเต็มที่นะคะ ก็เพิ่มค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละ จากที่อยู่ใต้หลังคาก็มาอยู่แดดทั้งวัน แต่ว่ามีสแลนคุมให้นะคะ 1 ชั้น เนาะ ประมาณนี้นะคะ นี่ต้นอื่นๆก็เริ่มมีหนามนะคะ ที่ แตกตาออกมาใหม่ นี่นะคะ มีหนามอ่อนๆขึ้นมา เหมือนยอดเขาเดินประมาณนี้เนาะ มันก็เรียกไม่ถูกนะคะทุกคน ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะคะ ก็ จะพยายามหาเวลามานะคะ ก็นานๆลงทีเนาะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ ดอกก็มานะคะตอนนี้ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ